เมื่อวานเลยไปที่วัดเขาพระแวง เออ นี่หนูก็มีธุระ ก็เลยไปไปดูหน่อยก็ไหนๆก็ไปก็เลยไปดูวัดหน่อย ไปไปได้ยินเรื่องราวขำๆเลยมาเล่าให้เธอฟัง ก็บอกว่า วันที่เขาจัดงานตัดลูกนิมิตอะไรกันนั่น เงินไม่เหลือเลย ไม่มีเงินเหลือ เงินที่มีอยู่แค่เขาบอกว่าสามแสนคือเงินที่เอาเก็บไว้บูรณะพระอุโบสถ นั่นถอนไม่ได้ใช้ไม่ได้เลย เก็บอย่างเดียวใช้ไม่ได้ อ่า อ่าเดินนะโยมไม่ต้องนั่งนะจ๊ะเดินนะจ๊ะ ยืนนะยืนนะจ๊ะ เออ อโมทนานะโยมนะแข็งแรงทุกคนเลยนะ เลยนะจ๊ะ เออ อ่ะที่ระลึก แจกลูกแจกหลานนะนะ เออเออ อ่าโยมแจกลูกแจกหลานนะโยมนะ เออ อ้าวมีด้วยมีด้วย ก็มีอยู่คนหนึ่ง เข้ามาบอกเป็นเจ้าภาพตัดลูกนิมิต ลูกละสองแสนห้า พอวันมาตัดก็ตัดเสร็จสับเรียบร้อยแต่ไม่จ่ายสตังค์ <laughs> จนถึงวันนี้ยังไม่จ่ายสตังค์เลยสองแสนห้า ถามว่าเป็นไงไม่มีเลยครับสตังค์ตอนนี้ เลยยังไม่ทำอะไรเพราะไม่มีเงินจะทำอะไร เราก็ฟังไปก็เออ จะบอกสมน้ำหน้าก็ไม่ได้ก็ดีแล้ว แต่ก็เห็นใจเขานะ วัดอย่างอยู่อย่างนั้นรอบข้าง เขาคิดยังไงก็ต้องว่าไปตามเขาคิด มีมีหนังมีลิเกมีดนตรีมีอะไรมหรสพใช่ไหมล่ะ มันก็หมดไปอย่างนั้น แล้วก็มีเรื่องน่าตลกอยู่เรื่องก็บอกว่าเวลา วันทุกวันเขาก็มีรายได้เข้ามาก็มีแต่แบงค์ยี่สิบ เป็นเยอะเลย เป็นกระสอบเลย แบงค์ห้าสิบหายากแบงค์ร้อยไม่ต้องเอ่ย แบงค์ยี่สิบเลยเยอะ มีก็ให้พระมาช่วย ต้องจ้างพระมาช่วยทำบัญชีแล้วก็ฟังเอ๊ะขนาดพระต้องจ้างเลยเดี๋ยวนี้เว้ย พระมีรายได้นะเนี่ย จ้างทำบัญชีถามว่าเท่าไหร่ล่ะเก้าวันสามหมื่น เอาบ้างไหมเอง
ไม่เอาครับ
<laughs> เรื่องอย่างนี้มันก็ ฟังฟังดูกันแต่ว่าตลกก็มันก็ขำๆไป แต่ว่าโอ้เนี่ยเดี๋ยวนี้นะ หากินกับวัดหากินกับศรัทธาของญาติโยมนี่มันเยอะเหลือเกิน คนจะไปสวรรค์มันจึงยากเนาะ มีแต่ตกนรกเนี่ยเห็นเยอะแยะมากมายขณะนี้ ทำแต่งานบุญงานกุศลนะ มันยังหากินในในส่วนของสงฆ์เอาซะเยอะ แต่ก็ดีวัดก็เสร็จแล้วก็บอกไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่มีสตังค์ก็ได้โบสถ์หลัง มีโบสถ์โบสถ์ยังอยู่โบสถ์ไม่ไปไหน พระกทายกก็ว่า โบสถ์ยังอยู่ยังดีไม่ไปไหน ไม่มีสตังค์ก็ไม่เป็นไร ก็ห้องน้ำก็สิบสองห้องก็ก็ทำทำไว้ใช้งานได้ดีพระ ก็มีพระได้บวชได้ใช้พระโบสถหลังที่พวกเทไปช่วยกันทำบอกปีนี้ก็สี่องค์แล้ว ปีนี้นะ ก่อนหน้านั้นก็มีบวชแต่ว่าปีนี้สี่องค์แล้ว ก็คนที่เขามีศรัทธาเขาก็ยังได้อาศัยพระอุโบสถ ได้บวชเป็นพระภิกษุในพระศาสนาบ้างนะ ถึงจะมีโอกาสน้อย ที่จะรับการศึกษาจากครูบาอาจารย์ที่ทำให้การบวชของเขา ได้อานิสงส์หรือว่า สมกับการที่มาบวชใน พระพุทธศาสนาแต่ก็ ก็ยังมีพระอุโบสถ ทำให้เขาได้บวช แล้วแบบมา ชาวบ้านแถวนั้นนะ เขาไม่เคยได้แล้วพระอุโบสถ นี่ถ้า ทางเราไม่ไปช่วยเหลือนะ ว่าจะว่าจะสิบปีเลยสิบปียังไม่รู้จะเป็นยังจะได้อะไรเสาขึ้นสองต้นสามต้นหรือเปล่าว่ามันจะคงไม่ไม่เสร็จแล้วสิบปีเนี่ยไม่เสร็จเราทำกันแค่ไม่กี่ปีสองปีเท่านั้น สองปีเสร็จแหละ ก็เลยเลยไปดูเพราะนัดเขาไว้ก็เลยต้องไป ดูก็หน่อย อนาจใจ นี่ขนาดคนอยู่ในเขตพระศาสนานะ และคนนอกเขตพระศาสนาจะเป็นกันยังไง เออ สวรรค์ไม่ใช่ของง่ายเห็นไหมล่ะ ยาก การที่จะไปแค่สวรรค์มันยังยากเลย เราเราอยู่ของเราเนี่ยเราอาจจะเห็นในเรื่องของเรา เราก็ว่าเราไม่ยากของเรามันพอมีทาง มีหนทางใช่ไหมล่ะแต่ไปมองโลกข้างนอกก็บ้าง ถึงไม่จะอยู่ในเขตที่เขาปฏิบัติกันก็มีเขตวัดวาอารามกันก็มี ไม่ว่านักบวชก็ดีหรือญาติโยมที่เขามาอาศัยวัดก็ดีหรือคนที่เขามาอาศัยอยู่ในวัดก็ดี เราไม่เคยเห็นเลยจะมีใครไปสวรรค์ได้สักคน เห็นแต่สัตว์นรกบ้างเปรตบ้างเยอะแยะไปหมด หายาก หายากที่เราจะเจอจิตใจของโอที่พอจะเห็นเป็นนางฟ้าบ้างเป็นเทวดาบ้างน้อยจัง เธอน่าจะภูมิใจนะว่าเรายังมีวาสนา เดินมาถูกทาง ที่เราได้มาเจอพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะมาแล้ว สั่งสอนเราให้เราได้หูตาสว่างบ้าง แต่เธอก็ต้องตระหนักไปว่า คนรอบๆตัวเราเนี่ย เขาจะไปสวรรค์มันยังยากเลย เราก็ทะนงตนไม่ได้หรอกนะ ต้องไม่ประมาทเอาไว้ แต่ใจเรามันยังไม่แน่นอนต่อคติที่เรา หวังผล อย่างเลวก็เราก็ค้างสวรรค์ก็ถือว่าโชคดีและสำหรับเรา แต่ฉันยังจำคำครูฉันได้ ครูน้อมทองสุพรรณ สมัยก่อนฉันเคยไปศึกษาวิชาดนตรีกับท่าน ท่านว่า อย่างผมเนี่ยว่าอย่างผมเนี่ยอย่างเก่งก็ตกนรกเบาๆก็ถือว่าโชคดีแล้ว นี่ความประพฤติของครูผู้นี้มีความอ่อนน้อม เป็นคนที่มีความอดทน มีความสัจจะตั้งมั่นคงดี ทำเป็นทำไม่ทำก็ไม่เอาเลิกเป็นเลิกอย่างนี้ แล้วก็เกณฑ์เกณฑ์ของเธอก็เปลี่ยนไปด้วยจิตใจที่มีเมตตาตลอด ไม่ได้เคยเอารัดเอาเปรียบใครเขาเลยนะ แต่เธอก็ยังประมาณตัวเธอตอนนั้นฉันบวชแล้วฉันก็ไปเยี่ยมแล้วก็บอกคุณ อย่างผมเนี่ย แค่ตกนรกขุมเบาๆผมก็โชคดีแล้ว นี่ เธอยังประมาณตัวของเธอว่าแค่นี้ ความดีที่มีในปัจจุบันนะนะเออ คงได้แค่นี้แหละไอ้จะหวังเอาสวรรค์เนี่ย ยังไม่รู้ว่ามันจะไปได้หรือเปล่า เพราะว่าเธอก็ยังพอใจในการดื่มสุรา แต่ว่าถึงวันเข้าพรรษาปุ๊บเธอจะหยุดทันทีเลย ก่อนหน้านั้นเนี่ยกินแบบ กินทิ้งทิ้งทวนว่างั้นเถอะนะยิ่งวันใกล้ก่อนที่จะอดเนี่ย ตุนตุนเอาไว้ เออ แต่ว่าละ แรกๆก็เป็นแก้วหนักๆก็เป็นแบนหนักๆหลังๆก็เป็นกลม เออ พอถึงวันเข้าพรรษาปุ๊บเธอก็เมาไปจุดธูปเลยล่ะ อย่างนั้นจริงๆครูเล่าให้ฟัง กำลังกลุ่มอย่างนี้แหละ แล้ววันเข้าพรรษากลางคืนก็ไปจุดธูปหน้าพระว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะออกพรรษาเลิก เธอลองคิดว่าก็หักอย่างนั้นเลย ไม่ใช่ชะลอนะกินหนักแล้วไปเบานะนี่กินเบาไปหาหนัก อ่าพอถึงวันนั้นปุ๊บเลิกเลย หยุดทันที แล้วเธอลองนึกที่ว่ามันยากนะ การที่อยู่ๆแล้วหยุดไปทันทีแล้ว ไอ้แอลกอฮอลิซึม มันจะทำให้ร่างกายมัน เปรี้ยอ่อนเพลียกลายเป็นคนหมดเรี่ยวหมดแรงทำนองนั้นนะอาจตายได้ แต่เธอก็ไม่แตะเลยแม้แต่หยดเดียวนะ แล้วไม่ได้เธออยู่นอกเขตที่เหล้ามีเธออยู่ในโรงเหล้านะ โรงสุราบางยี่ขันนะ ทำงานที่นั่น แผนกดนตรี แล้วต้องไปทุกวัน วันเข้าพรรษาก็ไปทำงานทุกวัน พวกก็ชวนกินเหล้าทุกวัน อืม แล้วก็เธอก็กลุ่มด้วยความ เขาเรียกว่าไอ้สังขารมันก็บีบใช่ไหมล่ะเออ กว่าจะรอดไปก็อย่างน้อยแล้วก็สองอาทิตย์ไปแล้วถึงจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นแต่ในระหว่างนั้นโอ้โหแทบเป็นแทบตายแต่เธอก็ไม่เคยที่จะเปลี่ยนใจหรือว่าไปหันไปดื่มเหล้าเลยนะแม้แต่นิดเดียวก็ไม่เอาแล้วไม่ได้อยู่ห่างเหล้านะ มันอยู่ในโรงเหล้าอ่ะ เออ นี่ กำลังใจเนี่ยเรานี่ต้องยกให้ครูเราเลย เธอนี่จิตใจเด็ดเดี่ยวแน่วแน่มาก เธอทำได้ขนาดนี้เธอยังกล่าวกับเราว่าคุณอย่างผมก็อย่างเก่งก็แค่นรกขุมเบาๆกันนะว่าโชคดีแล้วถ้าตายนะ เออ <laughs> และกำลังกำลังใจอย่างเธอเลื่อนเด็ดขาดไหมล่ะ ขาดเหมือนกัน ขาดเป็นช่วงๆ <laughs> ช่วงไหนอารมณ์ดีขาดช่วงไหนอารมณ์ไม่ดีต่อติด <laughs> เรื่องนี้ยาก การที่จะตายแล้วไปสวรรค์นี่ยังเห็นยากนะว่า โอกาสมันไม่ใช่ง่ายกับทุกคนนะ บางคนฉะนั้นเขามีโอกาส อย่างอย่างคุณยายเนี่ย ยังเธอไปสวรรค์ได้แน่นอน อันนี้แน่นอน เพราะว่าไม่มีอารมณ์ไปไหน ไม่มีอารมณ์ไปเกาะเรื่องอะไร จิตใจทั้งวันทั้งคืนก็จดจ่อแต่เรื่องอย่างนี้นึกถึงพระ ฟังธรรมะนึกถึงพระโหยหาแต่พระ จะไปไหน ไอ้เรื่องคิด หมกมุ่นเรื่องอื่นไม่มีในสมอง แม้ว่าไม่ได้สะสมอะไรไม่ได้อยากอะไรไม่ได้ต้องการอะไรแล้วมีแต่จุดหมายปลายทางหวังนิพพานเป็นที่ไปอย่างเดียว อย่างนี้ตายไปก็ สวรรค์เธอได้แน่ ไม่ไปเป็นอื่นแหละคติเขาเริ่มแน่นอน คติคือว่าความตั้งใจที่วันคืนล่วงไปไม่มีเรื่องเกี่ยวข้องที่จะคิดชั่วทำชั่วอยากอะไรต่อมีอะไรทำให้ใจมันเศร้าหมองนี่ยากเลยนะ ยากมากทั้งทั้งคนมีอายุมากเนี่ยเรื่องอยากต้องเยอะกว่าคนมีอายุอย่างเราเรา อย่างเราเราเนี่ยเวลาเราอยากเราทำได้ แต่คนมีอายุมากๆแล้วมันอยากแล้วมันทำไม่ได้เนี่ย ความอึดอัดมันเยอะกว่าคนปกติไหมล่ะ เออจะไปไหนก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ถูกใจคนอื่นเขาก็ติเขาก็ว่าเอา มันมีอะไรสารพัดบีบคั้นจิตใจมากกว่าช่วงของคนที่มีอายุอย่างเราเราเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้คิดถึงมันเลยเขาก็ไม่ได้มาสนใจว่าสิ่งนั้นจะบีบใจเขายังไงเขาปล่อยไปก็ปล่อยไปตามอัตภาพ เพียงแต่ละก็เข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนี้เออเวลาแก่แล้วเป็นอย่างเนี้ย แก่แล้วก็โหไม่ดีตาไม่ดีเดินไปไหนก็ลำบากปวดนั่นปวดนี่จะนั่งจะนอนก็ลุกโอยโอยก็จะมีเพลงร้องของยายเขา ล่วงก็โอยลุกก็โอยเดี๋ยวมันดอกไม้โรยแกสอนล่วงลาไปแล้ว <laughs> เออจำไว้นะ <laughs> เออ เดี๋ยวต้องหัดร้องเพลงนี้บ้าง ลุกก็โอยนั่งก็โอยมันดอกไม้โรย <laughs> สอนล่วงลา <laughs> ยังมีอีกวรรคอันจะจำไม่ได้ เองว่างๆไปเรียนกับยายหน่อยนะ <laughs>